มันยะตะกี้เนียนไปเบิดเด้อ
ครับ
เนียนตึ๊บไปเบิดอ่ะนี่เขาเอานี่ออกเนี่ยมันยังมา นี่แหละ
เหนือหมู่ที่ 18ตำบลตาแรงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับร่วมกับชาวบ้านคณะผู้นำและชาวบ้าน ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาลำห้วยชีลอง เพื่อเปิดทางระบายน้ำครับเพราะตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำไหลสะดวกขึ้นครับ ได้รับความร่วมมือกับชาวบ้าน ตอนนี้ก็ประมาณ 50 คนครับที่ร่วมด้วยช่วยกันครับผม
เป็นไหนครับน้ำข้าวปีนี้ ทรงคือบ่
ก็ค่าตอนนี้ก็พอใช้ได้อยู่
ก่อนหน้านี้ก็
โอ้แย่
แย่ <laughs> กันน้ำมาอย่างที่ก็เป็นได้ข้าวอยู่เนาะปีเนี้ย
เป็นนาได้อยู่
ครับ